ไหนสองคนเกษียณแล้วเหรอ เกษียณแล้วเหรอ เคยทำงานอะไร ฮะเป็นครู จะกลับไปนี้เหรอ
เจ้าค่ะ
เนี่ยนะมันเนี่ยมันยิ้มออกว่า
สมมุ่งมา่ปรารถนา ลูกชายจะมารับประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงเจ้าค่ะ
อ๋อ แล้วเคยเป็นครูเหมือนกันเหรอ
ครับ
สอนอะไร
สอนคณิตศาสตร์
อะไร
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ math คณิตศาสตร์หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง แต่ช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นสามก็ได้นะ นี่ มัน2 ปีนะมันใส่หน้ากากเที่ยนี้ติดนิสัยเหรอ ฮะ มันไม่ใช่ชาวพุทธเหรอ ไม่เชื่อพระพุทธเจ้านะฮะ เนี่ยสองคนอายุเท่าไหร่7 ถึง 70หรือยังยัง ถึงแล้วเหรอ
67ครับ
อะไร7 68
ครับ
63โอ้ดีนะเกษียณแล้ว63สบายสบาย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรนะ ไม่ได้ภาวนาพุทโธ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 ฮะ ฮะ อยากเกิดใหม่เหรอ อยากเกิดใหม่ ฮะ เมื่อไม่อยากเกิดใหม่ก็ต้องหาทางออกนะ นี่ พระพุทธเจ้าเป็นองค์เดียวนะมันที่สอนหาทางออกนะ จากวัฏสงสารนะ พระพุทธเจ้าองค์เดียวนะศาสนาคริสต์ก็ไม่ได้สอนเรื่องนี้นะศาสนาคริสต์สอนเรื่องสวรรค์เรื่องนรกนะ ศาสนาฮินดูก็เหมือนกันนะ และศาสนามุสลิมก็เหมือนกันนะมีแต่สวรรค์แต่ นรกนะแต่นี่ในศาสนาพุทธก็มีนิพพานนะ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายฮะ แต่คนก็ยังไม่มีทุกข์พอนะฮะ ทุกข์ยังไม่พอนะ คิดว่าชีวิตของเราเป็นสุขแล้ว คนที่ไม่มีทุกข์ก็ หาทางออกทำไมใช่ไหมฮะ ทุกขังอริยสัจจังนะ ทุกข์ก็เป็นอริยสัจที่หนึ่ง เมื่อไม่เข้าใจ อริยสัจที่หนึ่งก็หาทางออกก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องชาติก่อนชาติหน้าเชื่อไหม ส่วนมากก็นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่เชื่ออะไรนะไม่เชื่อมีผีไม่เชื่อมีสวรรค์ไม่เชื่อมีนรกฮะ มันเชื่อไม่ได้ชาติเดียวนะเวลาตายสูญเปล่าฮะ นะ เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ของเราเกิดมากี่กับกี่กันนะฮะ อะไรยังไม่พอนะเดี๋ยวจะต้องเกิดใหม่ต้องเกิดใหม่ต้องเกิด แล้วเกิดมาแล้วก็ตาย แล้วของเราเวลาตายไปแล้วจะไม่รู้จะไปที่ไหน มันไปนรกไหม ฮะ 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 เมื่อรักษาศีลให้ดีก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอะไรฮะ ทำบุญทำทาน มีความเคารพนับถือมีความกตัญญูนะขึ้นสวรรค์ได้ แต่ต้องรักษาศีลห้าให้ดี หลวงพ่อก็ไม่สนใจเรื่องอะไรนอกจากเตือนใจแต่ละคนแต่ละคนนั่นเป็นชาวพุทธนะเนี่ย หลวงพ่อก็เป็นฝรั่งนะเป็นปักษิดานะ ที่มาจากเมืองนอก ไม่รู้จักศาสนาพุทธนะ แต่มันสนใจในศาสนาพุทธต้องมาเมืองไทยนะ แต่คนไทยที่อยู่ในเมืองไทยก็ไม่สนใจศาสนาพุทธแล้วนะ ไม่ได้สนใจพระเจ้าเงินนะ นี่ บางคนก็สนใจเรื่องอำนาจนะบางคนก็สนใจเรื่องชื่อเสียงนะ แต่ประเทศไทยก็สมบัติที่นะสมบัติในโลกนะมันร่ำรวยที่สุดในโลกนี้นะ ไม่ใช่ในเงิน ในศาสนา นี่พระอรหันต์กี่องค์นะที่มาจากเมืองไทยฮะ เยอะไหมฮะ ประเทศอื่นก็ไม่มีนะอาจจะมีองค์เดียวอาจจะมีสององค์นะ แต่คนไทยเฉยเฉยฮะเนี่ย เมื่ออยู่ใกล้น้ำไม่เคยอยู่น้ำนะ แต่เมื่ออยู่ไกลน้ำนะมันจะอยู่น้ำนะหลวงพ่ออยู่ไกลน้ำแล้วก็ อยู่ไกลธรรมนะมันก็ต้องมาเมืองไทยเพื่อหาธรรมนะเดี๋ยว คนชาวไทย ชาวไทยก็มันอยู่ไกลฮะมันอยู่ไกลธรรมนะไม่เคยสนใจนะฮะเนี่ย ครูเป็นครู เดี๋ยวนี้ต้องสอนตัวเองนะก่อนก็สอนคนอื่นนะเดี๋ยวนี้ต้องสอนตัวเองพุทโธพุทโธพุทโธนะทำใจให้สงบนะ <coughs> กุมก็เหมือนกันนะพุทโธพุทโธพุทโธ นะ แล้วมันสบายใจนะความสุขเกิดในใจนะนะ ทำไมไม่ไปหาในใจฮะ มันนิดเดียวนะ หลับตานั่งสบายพุทโธพุทโธพุทโธนะ ถึงไม่มีความคิดขึ้นมาถึงไม่มีความจำขึ้นมานะเนี่ยเรียกว่าสมาธิฮะในสมาธิอนาคตก็ไม่มีอดีตก็ไม่มีความหวงก็ไม่มีความกลัวก็ไม่มีฮะ ยังไม่ได้ถามฉีดเข็มที่3หรือยัง ฉีดแล้วเหรอ ไม่นะคนเนี้ย เข็มที่3เหรอ2เดี๋ยวเข็มที่3ก็มาเข็มที่4เข็มที่5เข็มที่6นะ เพราะว่านี่ไวรัสนี้ไม่เคยหาย ใช่ที่ สหรัฐก็เข็มที่3แล้วนะเดี๋ยวกำลังจะเข็มที่4แล้วนะ เลยแล้วไม่ช่วยกับโอมิครอนด้วยนะฮะ เพราะว่ายังฉีดยาเก่านะฮะแล้วมันรุ่นใหม่นะมันไม่ได้แปล ไม่ได้เปลี่ยนยานะเอาได้ฉีดยาเก่านะ แต่ของเราเชื่อนักวิทยาศาสตร์ ไม่เชื่อพระพุทธเจ้านะของเรามี สาเหตุเดียวที่ของเราตาย หมดอายุกรรม ฮะ ฮะ มันทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับกรรมของเรา นะกรรมก่อนที่มาชักชาติก่อนนะคนไหนที่มีมะเร็ง คนไหนที่ติดมะเร็งก็คนไหนที่หัวใจไหวนะมันเกี่ยวกับกรรมนะ และคนไหนที่ติดไวรัส โควิดนะและตายก็เกี่ยวกับ กรรมของเรานะ ฮะเมื่อหมดอายุกรรมทุกคนก็ตายและไม่ว่าก็เป็นอุบัติเหตุไม่ว่าก็เป็น โรคหัวใจนะมันก็อะไรนะ เมื่อหมดอายุกรรมตายฮะ มันไม่เกี่ยวกับโควิดนะ แต่เดี๋ยวนี้ทั้งโลกนั้นมันกลัวโควิดฮะ มันป้าไปแล้ว มัน <laughs> หลบความตายก็ไม่ได้นะฮะ ฮะ โอเคครับพอแล้ว ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาการัง เอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกปติอิจิตังปฏิทังทุมหังคิปเมวะสมิจโตสเบภเรนตุสังกปะจันโดปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสปิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันทรายโยสุขีติคายโยโคภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลังอาคันตุสาปเดวตาสาป Buddha นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังอาคันตุสาปเดวตาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวัตุสาปมังคลังอาคันตุสาปเดวตาสาปสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต